เราอยากจะเป็นผู้ช่วยคนแรกให้ข้อมูลเรื่องเมล็ดก็ได้เป็นคนกินก็ได้เป็น คนทำก็ได้ก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยกัปตันคนแรกเป็นผู้ช่วยคนที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ชื่อฟิล์มนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีครับอยู่ในวงการกาแฟมาเนี่ยประมาณเข้าปีที่แปดครับผมปัจจุบันทำโรงคั่วเป็นหลักครับชื่อ First Officer Coffee Roaster ครับก็เริ่มมีหน้าร้านขึ้นมาที่เป็นของโรงคั่วครับเราทำหน้าร้านเนี่ยเหมือนเป็นโชว์รูมในการเลือกเมล็ดกาแฟของเราครับทุกตัวที่เราขายเนี่ยก็มีขายที่หน้าร้านด้วยเขาก็ได้ชิมก่อนได้ลองก่อน เรียนคณะรัฐศาสตร์ครับสาขารัฐประศาสนศาสตร์อยู่มหาวิทยาลัยมช.เนี่ยแหละครับที่มาทำกาแฟก็คือมันมีแกลบว่างอยู่หกเดือนก็เลยหามองหาพาร์ทไทม์ทำทั่วไปเนี่ยครับในงานที่สองมันเป็นร้านกาแฟครับตอนแรกเราก็เริ่มทำเพราะว่างหลังๆเหมือนเริ่มทำเพราะว่ามันก็สนุกดีจริงๆก็เริ่มจากลาเต้เย็นครับเอสเปรสโซ่เย็นอะไรเงี้ยครับหลังจากทำเราต้องกินด้วยก็คือกินกาแฟไม่เป็นแล้วครับก็กินไอ้ที่มันอร่อย พอมันถึงจุดที่ต้องเลือกว่าไปงานตรงสายไหมหรือว่ามาทำกาแฟเราก็เอามาเปรียบเทียบกันครับว่าแบบในแต่ละอย่างเรารู้อะไรบ้างมองเห็นอะไรชัดกว่ากันแล้วเราก็รู้สึกว่าอยู่กับกาแฟมากกว่ามันก็จะมีงานแข่งขึ้นมาของของบริษัทบอนกาแฟครับก็เป็น Thailand Creative Barista Challenge พอไปได้แชมป์งานนั้นมันเหมือนเป็นเรื่องตอกย้ำว่าเราทำได้ดีกลับมามันก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น เราก็ทำต่อมาเรื่อยๆ เรากับเพื่อนเนี่ยเปิดร้านชื่อ Around eighteen Grams เป็นเป็นร้านที่เป็น kiosk อยากลองเลือกกาแฟมาใช้เองไปติดต่อพี่คนหนึ่งชื่อพี่แชมป์ครับอยู่เป็นเจ้าของ All About Coffee ที่เชียงใหม่ไปซื้อสารเขาแล้วก็ไปขอใช้เครื่องคั่วเขาเนี่ยคั่วกาแฟเอามาใช้ที่ร้านเราต้องยอมรับก่อนว่าธุรกิจการคั่วกาแฟมันเป็นธุรกิจที่ปล่อยของเสียออกพอเราอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับข้างๆไม่พอใจก็เกิดการร้องเรียนขึ้นซึ่งเราก็ผิดเต็มๆหลายๆอย่างเราเราทำด้วยความไม่รู้ครับเราก็เลย ต้องย้าย location หนึ่งเลยคือเรื่องที่มันเป็นตึกสูงครับมันก็ยังไม่ได้รบกวน รอบๆมาก จริงๆการคั่วกาแฟปัจจัยที่ต้องดูมีสภาพแวดล้อมทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นอากาศ ความชื้นความหนาแน่นของกาแฟเป็นยังไงมันทุกอย่างมีมีปัจจัยหมดเลยครับตั้งแต่เริ่มทำโรงคั่วเนี่ยเราเริ่มสั่งจากพ่อค้าคนกลางก่อนเราไม่มีเงินก้อนจะใช้เท่าไหร่เราก็สั่งสั่งพอทำไปเรื่อยๆออเดอร์เริ่มเยอะครับปัญหาก็คือบางทีพ่อค้าคนกลางเนี่ยไม่ได้มีของให้เราพอของเขาหมดเราก็ต้องไปหาจากที่อื่นเพิ่มแล้วบางทีการหาจากที่อื่นเพิ่มเนี่ยพอมันไม่ใช่เมล็ดตัวเดียวกันครับรสชาติมันไม่ได้เหมือนเดิมเราก็เลยต้องขยับไปคุยกับเกษตรกรบ้างในการดีลกับเกษตรกรในการดีลกับร้านที่เป็นลูกค้าของเราครับมันเป็น whole process เนาะเราเอาสารจากคนนี้มาเราคั่วในโปรไฟล์แบบนี้ส่งไปให้ร้านร้านชงแบบนี้เกิดร้านไม่ชอบรู้สึกมันเปลี่ยนไปหรือว่าเราคั่วเหมือนเดิมแล้วแล้วรสชาติไม่เหมือนเดิมเขาก็จะ feedback กลับมาหาเรา แล้วเราก็ดูว่าเป็นที่อะไรสารปีใหม่หรือเปล่าตอนนั้นเราผิดพลาดอะไรถ้าความรู้ในแต่ละจุดมันมันไม่ค่อยเท่ากันครับมันจะสื่อสารกันค่อนข้างยากว่าจุดที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันคือตรงไหน ถ้าเกิดคนคั่วกาแฟชิมกาแฟไม่เป็นเขาจะไม่รู้เลยว่ากาแฟของเขา ออกมาดีไม่ดียังไงบ้างเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยครับการชิมเพื่อเลือกสารกาแฟนะครับเราก็จะมีการชิมแบบสามแก้วหรือห้าแก้วเราจะเรียกกันว่าการ cupping ไอ้ห้าแก้วเนี้ย เหมือนกันไหม รสแบบเดียวกันไหมมันจะเป็นดู overall ทั้งหมดแต่ว่าการชิมอีกแบบนึง คือการชิมแบบตอนปลายทางเราได้เมล็ดกาแฟมาใหม่เราเลือกมาละทีนี้เราจะเอามาขายลูกค้าเราก็ต้องมีข้อมูลให้ลูกค้าด้วยว่าเมล็ดตัวนี้มันจะออกไปโทนไหนมันแยกเป็นสองคำก็คือ taste กับ aroma แล้วรวมกันเป็น flavor taste ก็คือแบบเปรี้ยวหวานเค็มขมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ aroma คือกลิ่นที่เราได้รับมันไปใกล้เคียงกับอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การกินของเราด้วย ตัวผมเองก็ยังชอบการชงกาแฟอยู่ เรารู้สึกว่าพอกาแฟมันเริ่มเป็นชีวิตประจำวันกับเราเนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมีกาแฟที่อร่อยหรือว่าในรสที่ชอบเนี่ยกินทุกวันเราก็เลยทำหน้าร้านนี้ขึ้นมาในคอนเซปต์แบบนี้ให้มันเป็น everyday drink สำหรับคนทำงานสำหรับใคร อยากลองชิมก็พยายามทำให้มัน general มากที่สุดจริงๆการตั้งราคายากมากๆทั้งที่อยากให้มันเป็น everyday drink แล้วก็อยากให้มันดีด้วยความที่เราเป็นโรงคั่วกาแฟเราอาจจะมีโอกาสในตรงนี้นิดนึงในการที่เราสามารถเลือกกาแฟที่เราอยากจะใช้ได้ในต้นทุนที่ถูกหน่อยเมื่อก่อนเนี่ยร้านกาแฟเปิดค่อนข้างสายแปดโมงเก้าโมงส่วนตัวผมคิดว่ามันค่อนข้างสายสำหรับการจะกินกาแฟพอมันไม่มีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแล้วคนอื่นๆที่ทำงานก่อนแปดโมงล่ะเราก็เลย เปิด เวลาให้มันเช้ากว่าทั่วไปหน่อยก็เป็นเจ็ดโมงจนถึงตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าคนเปิดเจ็ดโมงเยอะขึ้นนะเราก็รู้สึกค่อนข้างค่อนข้างพอใจนะครับกับสังคมตรงนี้ที่เออคนกินกาแฟตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยครับ อาชีพในมุมมองผมมันอาจจะง่ายๆเลยก็คืออะไรที่เราทำแล้วเราสามารถมีผลตอบแทนกับมันได้สำหรับผมมันคืออาชีพละไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับเรารู้สึกว่าเราทำมันได้ดีแล้วเราก็ชอบมันในทุกวันหาผลตอบแทนจากมันได้เป้าหมายร่วมกันอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้คนที่ทำงานกาแฟนะครับมีอะไรที่มันชัดเจนขึ้นหรือว่าแบบมีเงินเดือนที่สตาร์ทแรกเริ่มที่สูงขึ้นเป็นที่ยอมรับว่ามันเป็นอาชีพมากขึ้น